สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องเจ้าแก้มซาลาเปาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แจนจะมาเม้าท์มอยซีรีส์เรื่อง Blue Birthday อี พี ที่หนึ่ง ถึง อี พี ที่สอง นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูรีวิวเรื่องนี้นะคะ สามารถดูได้เลยเนาะเดี๋ยวแจนจะทิ้งลิงก์ไว้นะคะ แจนได้ไปรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเราก็มาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเนื้อเรื่อง อี พี ที่หนึ่ง ถึง อี พี ที่สอง จะเป็นยังไงนั้น ไปเลยโอฮารินนะคะ สาวน้อยที่มีความสดใสล่าเริง เมื่อวันเกิดอายุครบ สิบแปด ปีของเธอนั้น เธอกำลังจะสารภาพรักกับรักแรกของเธอนั่นเองค่ะทุกคน แล้วเธอรีบมาสารภาพรักกับรักแรกของเธอนั่นเองค่ะที่ห้องถ่ายภาพ ซึ่งเป็นห้องที่จัดงานวันเกิดไว้ให้โอฮารินนั่นเอง แล้วตอนที่ฮารินเข้ามาในห้องถ่ายภาพนั้น ฮารินก็ต้องได้พบเจอกับการตายของรักแรกของเธอค่ะ แล้วเธอก็ได้พบว่ารักแรกของเธอนั้นได้ตายอย่างปริศนาในห้องชมรมถ่ายภาพนั่นเองค่ะทุกคน ฮารินก็มีความเสียใจเป็นอย่างมาก ซึ่งรักแรกของเธอนั้นก็คือจีซอจุนนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาเป็นหนุ่มที่เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าภายในใจนั้นเขาคิดอะไรอยู่ เหตุการณ์นั้นทำให้ฮารินเสียใจเป็นอย่างมาก สิบ ปีผ่านมานั้นฮารินได้ทำงานอยู่ที่สถานสงเคราะห์สัตว์ค่ะ แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งทำให้ฮารินต้องมาตามจับสุนัขนะคะ ในโรงเรียนที่เธอเคยเรียนอยู่นั่นเอง แล้วเมื่อเธอกลับมาสถานที่เก่าที่ยังคุ้นเคยนั้น เธอก็ได้นึกถึงเรื่องราวเก่าๆของเธอกับรักแรกของเธอค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่าเหมือนฮารินอยากให้ซอจุนถ่ายรูปให้ แต่ว่าซอจุนก็คือไม่ยอมถ่ายให้ค่ะทุกคน ก็มีความแบบว่าเนี่ยทำไมไม่ถ่ายให้ฉัน แล้วอยู่ดีๆนั้นก็มีจังหวะทำให้ฮารินเหมือนกำลังจะแบบว่าสะดุดล้มจ้า แต่ซอจุนนั้นค่ะทุกคนก็เหมือนกว่าฮารินเอาไว้นะคะ ซีนพระนางสุดๆค่ะทุกคนแจนชอบมากแล้วจะแบบมีความเคมีอ่ะทุกคนเคมีคือทั้งสองคนนี้คือเข้ากันมาก แล้วเพื่อนก็ถามว่าเนี่ย จะอยู่ท่านี้อีกนานไหมเนี่ยไม่ไม่ไปกินข้าวหรอ แล้วก็ตัดมาที่เหมือนซอจุนจะสอนฮารินเออใส่กล้องฟิล์มนั่นเองค่ะ แล้วฮารินก็ได้พูดถึงผู้ชายคนหนึ่งนั่นเอง ซึ่งก็บอกว่าเขาหล่ออย่างงู้นอย่างนี้ แล้วซอจุนก็ถามฮารินตอนนั้นว่า เธอคิดว่าฉันเป็นยังไง ฮารินก็บอกว่าเนี่ยจะเป็นไงล่ะ แล้วก็เหมือนบอกว่าเป็นเพื่อนไง เหมือนฮารินก็ยังไม่กล้าสารภาพรักกับซอจุนในตอนนั้นก็เลยบอกว่าก็เราก็เป็นเพื่อนกัน โอ้โห ซึ่งคำนี้คำว่าก็เราก็เป็นเพื่อนกัน มันทำให้เจ็บปวดใจเหมือนกันนะคะแจนคิดว่าเออซอจุนก็ชอบฮารินเหมือนกันแล้วก็ตัดมาค่ะตอนที่ฮารินมาที่ห้องถ่ายภาพเหมือนเดิมแล้วเข้าไปเปิดผ้าม่านตรงที่ที่ซอจุนตายนั่นเองค่ะทุกคนคือฉากนั้นแบบมันสะเทือนใจมากเลยแล้วก็ทำให้เธอนึกถึงเรื่องราวอันแสนเลวร้ายนะคะแล้วภาพก็ตัดมาที่เธอเจอสุนัขแล้วเนาะแล้วเธอก็ได้เดินผ่านร้านล้างรูปแห่งหนึ่งนั่นเองก็เมื่อฮารินเข้าไปที่ร้านล้างรูปนั้นนะคะแล้วก็ไปขอกล้องของซอจุนที่ซอจุนได้ฝากไว้ที่ร้านนั่นเองและเมื่อเธอขอกล้องมันนั้นเจ้าของร้านก็ถามว่าเนี่ยเธอเป็นเพื่อนซอจุนหรออานางเอกก็บอกว่าใช่และเจ้าของร้านก็บอกว่าเนี่ยเหมือนซอจุนได้ลืมรูปภาพอะไรบางอย่างไว้ที่นำมาล้างไว้กับร้านและยังไม่ได้เอาคืนแล้วเจ้าของร้านก็ส่งรูปนั้นให้นางเอกค่ะทุกคนซึ่งมันมีอยู่เก้ารูปและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ฮารินได้ย้อนอดีตกลับไปนั่นเองค่ะแจนคิดว่าเจ้าของร้านเนี่ยคุณลุงคนนี้ แจนคิดว่าไม่ธรรมดาก็ตัดมาที่การครบรอบวันเกิดของโอฮารินก็ได้ไปฉลองวันเกิดกับเพื่อนๆแล้วเพื่อนก็ถามว่าไปทำงานที่ไหนมาโอฮารินก็บอกว่าไปจับสัตว์เลี้ยงที่โรงเรียนมัธยมมาแล้วเพื่อนก็แบบคงนึกถึงเรื่องราวเก่าๆอะไรอย่างนี้เพื่อนก็บอกว่าเนี่ยเอออย่าซีเรียสกันสิเพื่อนก็บอกฮารินว่าเนี่ยวันเกิดเธอทุกปีฉันไม่เห็นแบบเธอมีความสุขเลยแต่เมื่อฮารินเดินมาที่ป้ายรถเมล์นะคะฮารินก็เหมือนเสียใจมากแล้วก็พูดกับตัวเองว่าถ้าฉันใส่ใจนายขึ้นกว่านี้นายจะตายไหมคือแบบมันเป็นอารมณ์ตัดพ้อที่แบบสงสารฮารินมากเลยอะแบบแจนดูอะแล้วเมื่อเธอกลับบ้านมานั้นนะคะเธอก็เสียใจร้องไห้นั่นเองเหมือนนึกถึงเรื่องราวเก่าๆที่เธออยากจะลืมแต่เธอก็ลืมไม่ได้นะคะแล้วเธอก็ได้มาร้องไห้แล้วก็มาดูรูปที่ซอจุนได้ล้างเอาไว้นั่นเองแล้วเธอก็เสียใจแหละแล้วเธอก็ได้เผารูปหนึ่งทิ้งซึ่งเป็นรูปของฮารินเองและเมื่อฮารินเผารูปแล้วนะคะเธอก็ได้มาเห็นจดหมายค่ะในกระเป๋ากล้องของซอจุนนั่นเองและเธอก็ได้อ่านจดหมายค่ะคือแบบ ซึ่งในจดหมายเขียนว่าฮารินฉันเองนะซอจุนฉันมีเหตุผลที่ต้องเขียนจดหมายฉบับนี้เพราะฉันไม่กล้าพูดต่อหน้าเธอแล้วก็บอกว่าเนี่ยที่จริงฉันเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายมากเลยเพราะงั้นฉันเลยกังวลมากเลยกลัวว่าเธอจะไม่ชอบฉันแบบนี้แล้วก็ซอจุนก็บอกว่าเนี่ยฮารินฉันชอบเธอนะฉันชอบเธอจริงๆนะแล้วก็เหมือนแบบซอจุนกำลังจะจัดงานวันเกิดให้ฮารินค่ะทุกคนฉากนี้คือแจนก็ไม่เข้าใจก็คือซอจุนก็ชอบฮารินใช่ไหมกำลังจะจัดวันเกิดให้ฮารินอยู่แล้วแต่ทำไมดันมาตายได้อะทุกคน คือที่จริงอะซอจุนเหมือนมีความสุขมากเลยนะคือไม่น่าตายไม่น่าฆ่าตัวตายเลยแจนก็แบบยังสงสัยหรือว่าอาจจะมีใครฆ่าหรือเปล่าหรือแล้วก็แบบว่าให้ทำเป็นเหมือนแบบฆ่าตัวตายอันนี้คือแบบแจนเดาเอาเองนะหรือไม่ก็แบบอาจจะมีสาเหตุแบบใหญ่เลยที่แบบทำให้ซอจุนก็แบบอืมฆ่าตัวตายแล้วอยู่ดีๆนั้นค่ะตอนเผารูปนั้นทำให้ฮารินได้ย้อนอดีตกลับไปนั่นเองภาพก็ตัดมาที่แบบฮารินตื่นขึ้นมาแล้วอยู่บนรถเมล์แล้วก็ถามว่า นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันฝันไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็หันมาเจอซอจุนกำลังขี่จักรยานค่ะทุกคนฮารินก็งงวิซอจุนอย่างนี้ก็รีบลงจากรถเมล์แล้วก็รีบวิ่งตามซอจุนไปแล้วเมื่อเธอกำลังวิ่งตามซอจุนอยู่นั้นเธอก็ได้หกล้มค่ะที่บันไดนั่นเองแต่เธอก็รีบไปหาซอจุนนะคะที่ห้องถ่ายภาพนั่นเองตอนแรกก็คิดว่าตัวเองเอ๊ะตาฝาดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้วก็หันมาเจอซอจุนค่ะแล้วซอจุนก็บอกว่าเนี่ยทำไมเธอมาสายอีกแล้วหรอฮารินก็แบบสตันไปรอบนึงแล้วก็แบบอุ๊ยได้เจอซอจุนอีกครั้งนึงอะแล้วอยู่ดีๆปุ๊บด้วยความคิดถึงนั้นน่ะก็อยู่ดีๆก็เข้าไปกอดซอจุนเลยจ้าแล้วก็บอกว่าเนี่ยนายหายไปไหนมารู้ไหมว่าฉันคิดถึงนายมากเลยอะไรอย่างนี้แล้วซอจุนด้วยความที่แบบงงแล้วก็บอกว่าเนี่ยเธอเป็นอะไรอะไรอย่างนี้แล้วเพื่อนของฮารินก็เข้ามาค่ะแล้วก็บอกว่าเนี่ยพวกพวกเธอคบกันหรออะไรประมาณนี้ฮารินก็บอกว่าเออไม่ไม่ใช่ซึ่งพัดลองก็มาบอกว่าเนี่ยเธอเลือดไหลนี่พระเอกก็รีบจูงมือฮารินไปทำแผลเลยค่ะและเมื่อทำแผลเนี่ยเขาก็ได้พูดคุยกันไปกันมาฮารินก็คือแบบว่าดีใจมากที่เหมือนได้เจอซอจุนอีกครั้งแล้วก็พระรองก็เข้ามานั่นเองและคือหลังจากนั้นน่ะนางเอกก็ได้กลับเข้าห้องเรียนแล้วก็ไม่เรียนแล้วจ้ะคือเหมือนจะตามสืบว่าเออทำไมพระเอกถึงฆ่าตัวตายหาพระเอกอย่างเดียวเลยแล้วก็ตัดไปที่ห้องพระเอกพระเอกก็เหมือนโดนครูบอกว่าให้พูดแบบว่าภาษาอังกฤษอย่างนี้แล้วพระเอกก็กำลังเหมือนพูดภาษาอังกฤษอยู่แล้วเพื่อนๆก็หันมาจ้าโอฮารินก็เหมือนแบบ คลั่งรักอีกแล้วคลั่งรักสุดๆมีความแบบอย่างเงี้ยส่งหัวใจแล้วก็เป่าไปให้ซอจุนแล้วก็มีความแบบอย่างนี้แล้วก็มีความแบบส่งหัวใจให้คือเพื่อนๆในห้องก็คือขำกันบอกว่าคุณครูก็งงว่าฮารินมาทำอะไรอะไรอย่างนี้เราก็ตัดมาที่ตอนซอจุนกำลังจะกลับบ้านจ้าฮารินของว่าเนี่ยจะไปไหนจะไปด้วยจ้าแล้วเขาก็ได้แบบอืมขี่จักรยานซ้อนกันนะทุกคนแล้วก็มีความแบบกอดเอวมันจะมีความฟินมันจะมีความแบบเออน่ารักกุ๊กกิ๊กแล้วเขาก็มาที่ร้านถ่ายภาพขาวดำนั่นเองก็คือเป็นร้านที่ที่นางเอกเคยมานั่นเองค่ะทุกคนแล้วพระเอกก็ได้ไปเอารูปที่พระเอกล้างไว้ฮารินก็แบบว่าอยากจะขอดูรูปที่ซอจุนล้างแต่ซอจุนก็คือไม่ให้ดูจ้าคุณลุงก็บอกว่าตอนล้างรูปเนี่ยฉันเจอเธอบ่อยมากนางเอกก็งง แล้วคุณลุงก็เหมือนส่งซิกบอกให้ดูในซองรูปฮารินก็ดูจ้าแล้วผลปรากฏก็คือเป็นรูปของฮารินนั่นเองซึ่งซอจุนเป็นคนแอบถ่ายไว้จ้าฮารินก็รีบเก็บรูปเลยจ้าเพราะซอจุนกำลังจะหันกลับมาแล้วก่อนกลับนะคะคุณลุงเขาก็ได้บอกว่าสัมผัสอดีตสุ่มสี่สุ่มห้าอาจเกิดเรื่องใหญ่ได้นี่คือคำเตือนของคุณลุงนะคะทุกคนแล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้ออกมานอกร้านใช่ไหมนะคะฮารินก็เหมือนแบบดีใจมากก็เหมือนเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปซอจุนเก็บไว้นั่นเองซอจุนก็บอกว่าเนี่ยจะถ่ายทำไมนางเอกบอกว่าก็แค่อยากถ่ายเก็บไว้หลังจากนั้นเขาก็ได้ซ้อนจักรยานกันค่ะเหมือนมันจะเป็น feel พระนางที่แบบแล้วนางเอกก็คิดในใจว่าเนี่ยเรื่องดีอย่างนี้มันคงแบบเออเป็นฝันแน่เลยแล้วนางเอกก็กลับมาที่โลกปัจจุบันแล้วนางเอกก็บอกว่าใช่ มันก็คือความฝันแล้วเช้าต่อมาฮารินก็ได้เหมือนกำลังจะแต่งตัวค่ะทุกคนแต่ก็ต้องหันกลับมามองที่หัวเข่าเอ๊ะแผลซึ่งเมื่อก่อนคือไม่เคยเป็นแผลมาก่อนฮารินก็งงว่าเออเป็นแผลได้ไงเหมือนตอนที่ฮารินหกล้มตรงบันไดใช่ไหมแล้วฮารินก็ได้มาถามพันรองค่ะถามเรื่องแผลเนี่ยแหละพันรองก็บอกว่าเนี่ยจำได้สิก็ตอนมัธยมเธอเคยหกล้มแล้วฮารินก็คิดว่าเฮ้ยหรือจะแบบไม่ใช่ฝันอะไรประมาณนี้แล้วก็อยู่ดีฮารินก็รีบกลับบ้านเลยค่ะแล้วก็ฮารินก็โทรหาเพื่อนอีกคนนึงซึ่งเป็นเพื่อนผู้หญิงของเธอแล้วก็ได้ถามเรื่องแผลนั้นนะคะแล้วเพื่อนฮารินก็บอกเนี่ยจำได้สิเธอทำให้ฉันต้องแบบว่าถูกทำโทษด้วยแล้วฮารินก็คือแบบว่าอึ้งเลยจ้าแบบว่า ตอนแรกมันไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาก่อนเหมือนเหมือนปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงไปหมดเลยแล้วฮารินก็เหมือนได้ค้นหารูปในโทรศัพท์ที่เธอได้ถ่ายไว้แล้วเธอก็เลื่อนไปเลื่อนมาแล้วก็เจอรูปที่เธอถ่ายซอจุนค่ะตอนที่เธอย้อนไปอดีตนั่นเองแล้วฮารินคิดว่า เฮ้ยหรือฉันแบบเปลี่ยนแปลงอดีตได้ฮารินก็คือแบบว่ารีบหาเลยว่าเหตุที่ฉันย้อนกลับไปนั้นนี่คืออะไรตอนแรกฮารินก็ไปดูที่กล้องว่ามันใช่กล้องหรือเปล่าก็คือไม่ใช่ค่ะทุกคนแล้วฮารินก็มาฉุกคิดว่าเฮ้ยหรือมันจะเป็นรูปเก้าใบนั้นคือรูปเก้าใบนั้นมันจะมีวันที่อยู่ถ้าเผารูปใบไหนที่มีวันที่นั้นก็สามารถย้อนกลับไปในวันที่นั้นได้ค่ะทุกคนแล้วฮารินก็ได้เผารูปใบหนึ่งนั่นเองซึ่งเป็นรูปของเพื่อนๆของเธอแล้วพอเผาปุ๊บฮารินก็บอกว่าได้โปรดแล้วภาพก็มาที่อดีตค่ะเธอกลับไปได้จริงแล้วเธอก็รีบหาซอจุนเลยค่ะเหมือนซอจุนกำลังเหมือนถ่ายภาพอะไรอยู่งี้แล้วฮารินก็เข้ามาพูดว่าเนี่ยนายฟังฉันให้ดีนะไม่ว่าจะยังไงนายห้ามตายคือฉันจะไม่ให้นายตายแน่เออ Feel good มากเลยค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับซีรีส์ Blue Birthday อี พี ที่ หนึ่ง ถึง อี พี ที่ สอง นั่นเองค่ะ โอ้ยคือแบบว่าสนุกเนื้อเรื่องน่าติดตามมากเลยนะคะ แล้วแจนก็ได้บอกไปแล้วเนาะว่าการเม้าท์มอยของแจนนั้นก็จะไม่เหมือนช่องอื่นไม่ได้เป็นการแบบสปอยแบบละเอียดขนาดนั้น ซึ่งเป็นการเม้าท์มอยแบบที่แจนได้ดูซีรีส์จริง ๆ อารมณ์แบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็ อี พี ที่ สาม ถึง อี พี ที่ สี่ ก็จะมาเร็วๆนี้นั่นเองก็ติดตามไว้นะคะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แจนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ